สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่อง Thorn พระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพ่อเงินเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่ จอบใหญ่สองชายนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ผมก็จะพยายามคัดพระสวยๆนะครับ คัดพระสวยๆนะครับ มาให้พี่ๆ ได้รับชมกันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่านี่องค์นี้เลยนะครับพี่ๆนะ อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาโอเป็นพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับ เป็นเหรียญจอบ จอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่สองชายหลวงพ่อเงินนะครับ สองชายดูตรงไหนนะครับเขาแยกกันตรงนี้นะครับ นี่ สองชายตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันจะเป็นเส้นขา มันจะเป็นเส้นตัดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเส้นตัดตรงนี้นะครับนะครับ ถ้าเป็นชายเดียวนะครับ ชายเดียวนะครับ จะไม่มีเส้นตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ นั้นเรียกชายเดียวนะครับ อันนี้เขาเรียกสองชายนะครับ พระก็จะขยับขยับนิดๆนะครับ นะครับ ดูใบหน้านะครับ พี่ๆนะครับ ดูใบหน้านะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์เลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ผมว่านะ ถ้าตีเป็นสภาพแล้วนะครับ องค์นี้นะ เอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอะเราไม่ต้องเอาให้ถึงร้อยนะครับ เอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับ นี่ สภาพสวยนะครับ เราว่ากันด้วยที่สภาพนะ พี่ๆนะ เราว่ากันที่สภาพนะครับ เม็ดนะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ รอบๆซุ้มนะครับ ดูนี่ครับ เม็ดใหญ่ๆเด้งๆเลยนะครับ เม็ดใหญ่ๆเด้งๆเลยนะครับ พี่ๆนะ เม็ดใหญ่ๆเด้งๆเลยนะครับ ไม่มีฝ่อสักเม็ดนะครับ อ่า นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ เม็ดนะครับ ใหญ่เด้งกลมทุกเม็ดนะครับ นี่ดูเลยนะครับ ไม่มีฝ่อนะครับ ไม่มีฝ่อ ไม่มีฝ่อหมายความว่าเม็ดพวกนี้นะครับ ไม่มีรูตรงกลางนะครับ ไม่มีรูตรงกลางนะครับ นี่ถ้าเป็นไม่มีรูตรงกลาง เขาจะเรียกว่าเม็ดฟอฟอนะครับ อ่าสำหรับผมนะ ผมจะเรียกว่าเม็ดฟอฟอ นี่ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราแรงเงาก็จะเป็นคลื่นๆนะครับนี่ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะอ่าต้องบอกก่อนนะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับเอาไป สามหมื่น บาทนะครับ ราคาแบ่งปันเลย สามหมื่น บาทนะครับ กับสภาพสวยๆแบบนี้นะสภาพสวยๆแบบสวยๆแบบนางฟ้าเลยนะครับองค์นี้นะครับอ่าเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าสวยๆเลยนะครับ เอาดูที่สภาพนะครับนี่เห็นไหมครับตาปากจมูกนะครับ เม็ดไข่ปลารอบๆนะครับเด้งๆเลยนะครับไม่มีฝ่อสักเม็ดนะครับ อ่า เอาแบ่งปันเลยนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่ๆนะ เนี่ยครับดูใบหน้านะครับดูตาเลยครับดวงตาสองข้างติดชัดจมูกปากนี่ยิ้ม สวยเลยครับมุมปากยิ้มลึกเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่า แล้วด้านข้างนะครับตามซอกนะครับพี่ๆนะซอกนี่ลึกเลยนะครับไม่ใช่ตื้นๆนะครับซอกนี่ลึกเลยนะครับ มีหลุดมีหลงแน่นอนนะครับองค์เหรียญนี้นะครับมีหลุดมีหลงแน่นอนนะครับ มีหลุดมีหลงแน่นอนนะครับ ราคานี้นี่โอ้โห ต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะครับอ่าไล่ดูไข่ปลาเม็ดไข่ปลานะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ เม็ดไข่ปลาอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเม็ดกลม คมชัดนะครับเด้งๆเลยนะครับไม่มีไม่มีฝ่อนะครับไม่มีฝ่อ นี่เลยนะครับดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมมาไล่ดูด้านหน้าให้นะพี่ๆนะนี่อ่ะไล่ดูด้านหน้าให้แล้วครับ นี่ครับหน้านะครับหูสองข้างนะครับติดคมชัดนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับคมชัดลึกเลยนะครับนี่มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ มีเนื้อนูนๆตรงตามซอกนี้นะครับซอกนี้นะครับซอกนี้ อันนี้ก็เป็นในพิมพ์เขาเลยนะครับพิมพ์เขาต้องมีนะครับเนี่ยครับเป็นเนื้อ นูนๆเกินๆขึ้นมานะครับ อ่านี่ครับไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมาด้านเส้นจีวรนะครับไล่ลงมาเส้นจีวรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆนะ ค่อยๆส่องกันไปกับผมนะครับนี่ เนื้อหานะครับ ดูเส้นจีวรฝั่งนี้ดิครับ สวยคมชัดเลยนะครับ สวยคมชัดลึกเลยนะครับ พี่ๆดูนะครับ เม็ดเม็ดเดือดๆพวกนี้นะครับเนี่ยเม็ดเดือดๆตามซอกนะครับ เม็ดเดือดๆนะครับเนี่ยตามซอกนะครับ เม็ดเดี๋ยวนี้นะครับในตามซอก มันไม่ใช่เป็นเม็ดกลมแบบธรรมดาเฉยๆนะครับ เขาจะเป็นเม็ดแล้วก็เป็นคล้ายๆผิวมะระนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับ เห็นไหมครับในซอกนะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับ นี่ครับ อย่างที่ครูบาอาจารย์ครับบอกนะครับนี่ครับ เม็ดพวกนี้จะไม่ใช่เป็นเม็ดที่กลมเลยนะครับ แต่เป็นเม็ดที่ มันจะมีมันจะเป็นผิวขรุขระผิวคล้ายๆผิวมะกรูดนะครับ เนื้อมะกรูดเนื้อ อะไรเนี่ยครับนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่ได้มันไม่ได้เป็นเม็ดกลมเลยนะครับ เม็ดพวกนี้เม็ดแตกนะครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ นะครับ นี่ ดูเลยนะพี่ๆนะเนี่ย แบ่งปันที่ สามหมื่น บาทนะองค์นี้นะ อ่าดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่องค์นี้โอ้โหมีสนิมด้วยองค์นี้นะครับ เป็นเสน่ห์อีกมุมหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นสนิมนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่รอยปลิงหูปลิงนะครับ นี่หูปลิงที่เขาบอกว่าต้องเป็นหูปลิงนะครับ อันนี้เลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่หูปลิงนะครับ ดูรอยกั้นช่อชนวนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่รอยตะไบตรงแต่งกั้นช่อชนวนออกนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ สามหมื่น บาทนะ พี่พี่ เอฟ ซี นะ ผมเปิดไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอย่างนี้ให้ดูเลยนะครับ เอาใกล้ๆให้ดูเลยนะครับ นี่องค์นี้เปิดไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ เปิดไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ต่อรองกันได้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันแบบนี้คุ้มสุดๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ